ทักษะในการลดความขัดแย้งภายในครอบครัว การสร้างครอบครัวให้มีความสุข มั่นคงยืนนาน เลี้ยงดูอบรมบุตรธิดา ให้มีความเจริญสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นอนาคตที่สำคัญของชาติต่อไป เมื่อครอบครัวดี สังคมก็ดี ประเทศชาติก็รุ่งเรืองตามไปด้วย พ่อแม่มีส่วนสำคัญมาก เพราะเป็นผู้ที่มีบทบาท และกำหนดบทบาทของคนในครอบครัว ให้ดำเนินชีวิตไปตามขอบเขต ความคิดอ่านของคู่สามีภรรยา ปัญหาอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการสร้างความสุขภายในครอบครัว คือความขัดแย้งระหว่างสามีภรรยา ซึ่งจะส่งผลกระทบที่มาที่ตัวลูก สมาชิกทุกคนในครอบครัว ฉะนั้นจึงควรมาศึกษาและหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อที่จะไม่ให้ความขัดแย้งนี้เกิดขึ้นภายในครอบครัว โดยใช้หลักการ 3 ไม่ 4 มี 3 ไม่ 1 คือ ไม่จู้จี้จุกจิก 2 ไม่เป็นเจ้าของหัวใจ 3 ไม่ตำหนิติเตียน 4 มี 1 ยกย่องให้เกียรติ 2 เอาอกเอาใจ 3 พูดจาสุภาพ 4 มีความรู้เรื่องเพศ สมาชิก พวกเราขอขอบคุณค่ะ